破壊を楽しんでんじゃねえぞ。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิว Goku Spirit Bomb GT กันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้ออกมาได้ไม่นานนะครับผมเป็นตัวเปิดตัวแรกของอ่ายุคทองของ GT ที่ผมบอกไปนะครับผมตอนนั้นเลยนะครับผมตอนนานมากๆและตอนเดือนมกรานะครับผมตัวนี้น่าจะออกมาปะมาตอนเดือนมกราใช่ไหมมันเป็นตัวเออตัวแรกของปีนี้เลยนะครับผมก็ ก็ถ้าถามผมเนี่ยมันก็ยยังไม่เก่านะ มันก็ยังแบบใหม่ๆอยู่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมได้มันมาแล้วมารีวิวกันนะครับผมเมื่อกี้มีซูดน้ำมูกขออภัยด้วยนะผมก็ไปเดี๋ยวเราไปแปล skill กันดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าคิดโกคูสปิ Spirit Bomb ตัวนี้นะครับผมเรามาดูกันที่ art card กันก่อนดีกว่านะครับผม art card เนี่ยผมขอเริ่มที่การ์ดเขียวเลยนะครับผมการ์ดเขียวเนี่ยเมื่อเรากดใช้งานนะครับผมเราจะฟื้นฟูคีขึ้นมา ห้าสิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับผมจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแสบตาหรือว่าติดสถานะแฟลชนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้รับ buff นะครับผมลดเกราะศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็ทำลายดราก้อนบอลศัตรูหนึ่งลูกด้วยนะครับผมและเปิดใช้งานได้ หนึ่ง ครั้งนะครับผมสำหรับไอการทำลายดราก้อนบอลนั่นเองนะ แล้วก็ถัดมานะครับผมก็คือการ์ดฟ้าการ์ดฟ้าเนี่ยจะทำความเสียหายแบบ Massive Impact ใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็จะทำความเสียหายการ์ดฟ้าเนี่ยแรงขึ้น สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อกดใช้งานนะครับ แล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูขณะที่ Unique Gauge ของเราเนี่ยเต็มนะครับผมก็คือจะลดคีย์ศัตรูลง หนึ่งร้อย หน่วยเลยนะครับผมพร้อมทั้งยกเลิก buff แล้วก็สถานะดีของศัตรูออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่การ์ด Ultimate นะครับผมการ์ด Ultimate เนี่ยจะทำความเสียหายแบบ Supreme Impact ใส่ศัตรูแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้เมื่อกดใช้งานนะครับผมสำหรับการ์ด Ultimate นะก็คือจะได้รับไม่ใช่ได้รับสิอันนี้ก็คือจะทำความเสียหายการ์ด Ultimate เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็จะต้านตุยเกิดนะครับผมตายตุยเด้งเลือดนั่นเองนะครับผม สาม วินาทีเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยโจมตีนะแล้วก็จะต้านสีนะครับผมเป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อ Unique Gauge ของเราเต็มนะแล้วก็มีเกราะป้องกัน blast ด้วยเมื่อพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Main Ability ดีกว่านะครับผม Main Ability นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะเราจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมและฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูคีขึ้นมา ห้าสิบ หน่วยด้วยนะครับผมแล้วก็จะยกเลิก buff แล้วก็สถานะผิดปกติออกนะครับ ถัดมาก็คือเราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมตามจำนวนเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยที่ถูกกำจัดนะครับผมถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ย unique gauge เต็มด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากด main ตอนศูนย์คนในขณะที่ unique gauge ของเราเต็มเนี่ยก็คือเราเอ่อศูนย์คนหรือมากกว่านะก็คือเราจะได้รับ buff นะครับผมลดเกราะศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินาที แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเนี่ยตุยเป็นหนึ่งคนแล้วหรือว่ามากกว่านะครับผมศัตรูเนี่ยจะได้รับสถานะห้ามเปลี่ยนตัวเป็นเวลาสามวินาทีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าสองคนหรือมากกว่าสองคนเนี่ยจะลบเกจหลบศัตรู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเราตุยเย่ไปนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับ Main Ability นะก็ค่อนข้างดีนะสำหรับ Main Ability นะครับ ถัดมา Unique Ability นะครับผมผมขอเริ่มที่อันแรกเลยนะอันแรกเนี่ยก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อการต่อสู้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นนะครับก็คือทำความเสียหายแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้ที่ได้รับลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้นหนึ่งระดับแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้ต่อไปนี้นะครับผมเมื่อลงสนามนะก็คือทำความเสียหายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็ได้รับความเสียหายจากสีที่แพ้เนี่ยเบาลงห้าวินาทีนะครับแล้วก็ได้รับดราก้อนบอลหนึ่งลูกนะครับผมเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตทีละน้อยนะครับผมเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่มีแท็ก จี ที เนี่ยได้รับ buff นะครับผมทำความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะแล้วก็ศัตรูทุกตัวในติดสถานะนะครับผมเพิ่มค่าใช้การ์ดหมัดและ blast แล้วก็การ์ดฟ้าด้วยนะครับผมเพิ่มขึ้นห้าหน่วยเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับผมถัดมานะก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยโจมตีด้วยการ์ดต่างๆขณะที่ตัวละครนี้เนี่ยอยู่บนสนามนะครับผมก็คือศัตรูเนี่ยจะได้รับ buff นะครับผมลดพลังความเสียหายของการ์ดหมัดและ blast เนี่ยลง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับผมแล้วก็จะเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งแล้วก็การเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งเนี่ยจะถูก reset นะครับผมเมื่อเปลี่ยนตัวนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเปิดใช้งานได้สิบครั้งนะแล้วก็ชาร์จ unique gauge ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเพราะว่าเราเป็นตัว Defense Type ไงแล้วก็เป็นแบบว่า unique gauge เนี่ยเด้งขึ้นตามที่แบบศัตรูแบบได้ต่อยเราด้วยก็ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ถัดมาก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้เมื่อศัตรูเนี่ยจบการโจมตีลงนะครับผมก็คือเราเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้นหนึ่งระดับเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ได้รับนะครับผมสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็จะลดคีศัตรู ยี่สิบ หน่วยนะครับผมและทำลายดราก้อนบอลศัตรูหนึ่งลูกเปิดใช้งานได้หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อพลังชีวิตเนี่ยเหลือศูนย์นะครับก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับความเสียหายรับความเสียหายจากสีที่แพ้เนี่ยเบาลงนะครับผมยกเลิกไม่ได้เลยนะครับอันนี้แล้วก็จะไอ้ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเป็นความสามารถของ Endurance หรือว่าตุยเร่งเลือดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมเราจะผลักศัตรูไปในระยะไกลนะครับผมเมื่อ cover การ์ดหมัดช่วยเพื่อนสำเร็จนะแล้ว combo การ์ดฟ้าต่อได้นะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมทุกครั้งที่ใช้การ์ดหมัด The Blast นะจะฟื้นฟูคีขึ้นมา สิบ หน่วยแล้วก็ต้านโค้แบบพิเศษเป็นเวลา ห้า วินาทีเปิดใช้งานได้ หนึ่ง ครั้งและการเปิดใช้งานเนี่ยจะถูก reset นะครับผมเมื่อเปลี่ยนตัวละครออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่นะแล้วก็ได้รับความสามารถต่อความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเพื่อนร่วมทีมเนี่ยถูกกำจัดไปนะครับผมเปิดใช้งานได้ หนึ่ง ครั้งนะชาร์จ Unique Gauge ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและทำความเสียหายการ์ด ultimate เนี่ยแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้แล้วก็ชาร์จ Unique Gauge แบบช้ามากๆนะครับผมทุกๆครั้งที่ ฝั่งของเราเนี่ยใช้การ์ดหมัด The Blast นะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้เมื่อ Unique Gauge ของเราเนี่ยเต็มนะครับผมเปิดใช้งานได้ หนึ่ง ครั้งนะฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูคีด้วย สามสิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่ได้นะครับแล้วก็ได้รับดราก้อนบอลหนึ่งลูกแล้วก็เปลี่ยนความสามารถการ์ดฟ้าการ์ด ultimate แล้วก็ main main ability ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยกดการ์ดฟ้าการ์ด ultimate Awake Card หรือว่า Rising Rush นะครับผมขณะที่เราเนี่ยอยู่บนสนามนะครับผมแล้วก็ อ่าเราเนี่ยจะทำการยกเลิก buff ศัตรูนะครับผมแล้วก็ยกเลิก buff และสถานะผิดปกติของตัวเองออกด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยไอ้ลบ buff แล้วก็สถานะผิดปกติเนี่ยจะลบได้แค่สองครั้งนะครับผมก็ ก็โอเคถือว่าจัด balance นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันพูดมายาวเหยียดนะครับผมสำหรับความสามารถของโกคูเด็กตัวนี้และดู art card ที่มันซ่อนไว้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเอ้ยไปดูลิ้นพันช่วงนี้ป่วยๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าเจ้าคิดโกคูในยุคสมัยของกลางปีเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องไปลองกันใน พี วี พี นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน พี วี พี Rating Match กันเลยดีกว่าว่าคิดโกคู Spirit Bomb จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับลุยกันเลยดีกว่านะครับผมลุย มาครับทุกคนเกมแรกของเราในวันนี้ก็ ผมเนี่ยเอามาเล่นในทีม จี ที อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคิดโกคูเด็ก จี ที ของผม อ่าและนิ่งอย่างนี้คือ ไม่ได้นะครับนิ่งอย่างนี้โอ้โหแล้วโดนเราต้านโคติดคีด้วยโอ้โหเบบี้ผมรันยาวแบบเนี้ย มาดิเบบี้เบบอย โอ้โหหายไปเลยชีวิตแรกอย่างรวดเร็ว ตก meta ไปแล้วหรือเปล่าสำหรับ น้องไปคู่ฮังรีไวท์โกจิต้า เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูดีไหม ลองเล่นอะไรครับเอาเวลามาทำคลิปให้ได้ก่อนคนดูบอกงี้ไปครับลุย หายแน่นอนผมบอกเลยหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไง ไม่ต้องโชว์กันแล้วคิดโก อย่างอย่างมีกาเขียว มาดิมาดิวูฮู เปลี่ยนไหม เปลี่ยนมาดิ ไม่เปลี่ยนว่ะ ใจเขาแข็ง ใจเขานิ่ง ใจเขาแน่ ว้าหลบได้ แต่ผมหลบสอนไง ยัด สวยครับ สเต็ปยัดของเรายังมาอยู่นะ โอเค เกมถัดไปดีกว่า มาครับ เกมถัดมาก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าผมเนี่ยหายไปไหนคือติดอีกเกมหนึ่งติดดกคังนั่นแหละ เอาง่ายๆเลย ติดดกคังแบบติดจัดๆดกคัง คือไม่รู้ติดอะไรขนาดนั้น แต่คือดกคังนี่เล่นแบบบ้าระห่ำจริงๆ มันมีแบบ คือผมเห็นใจคนเล่นดกคังในช่วงนี้มากเลยนะ เพราะว่าเขาจะรวมเซิร์ฟไงระหว่าง จี บี กับ Japan เออ แล้วทีนี้มัน ผมเป็นคนที่เล่น จี บี นะทุกคน แล้วก็เวลา อันนี้มันคือ คือ คือเห็นอกเห็นใจของคนดกคัง คนเล่นดกคังนะ เพราะว่ามัน มันแบบ มันใกล้จะรวมเซิร์ฟกันใช่ป่ะ แล้วพอใกล้จะรวมเซิร์ฟกัน ผมเห็นตู้นี้มากันรัวๆ โอ้โห ผมก็เล่นดกคังไปเยอะพอสมควรนะ ส่วนตัวผมมองว่าผมก็เล่นเยอะอยู่ แต่ว่ามัน มันไม่ได้แบบเล่นจนเป็น professional ขนาดนั้น มีน้องคนนึงบอกว่าให้ผมกลับมาลง เอ้ย กลับมาเล่นดกคัง แต่ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ ช่องผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ ช่องเรานี่มันสาย Legend อยู่แล้ว และน่าจะหายหรือเปล่าสำหรับโกจิต้าลิงของเขา โดนการ์ด ultimate ของเราไปแบบนี้ น่าจะจอด น่าจะจอดให้กับเรา มาครับ แล้วก็บิคูแบง นี่ไง หายดิครับ รออะไรอะ สเต็ปยัด ดูทุกคน ทุกคนดูแลจำและเอาไปใช้ไม่ได้นะ ช็อตนี้ไม่ได้ แต่เคาน์เตอร์ไง มีก๊อกสองครับ มาดิ รีเกตหลบด้วยพอดี โอ้โห เขายืนนิ่งเพื่อเอาแบบนี้เหรอ ได้ดิ เดี๋ยวรู้กัน เฮ้ย เคาน์เตอร์ ฟับ เรียบร้อย ผมบอกเลยตัวมันโคตรน่ารำคาญ ผมบอกเลยว่ามันยืนหนึ่ง มันยืนหนึ่งไอ้โกจิต้าเนี้ย ยืนหนึ่งความน่ารำคาญไปครับ เก่งให้ห้าความน่ารำคาญให้ล้าน เอ้ย เก่งให้ห้าอะไร เก่งก็ต้องให้สิบนะ เพราะว่าโกจิต้ามันก็สำหรับผมมันก็นำหนึ่งอยู่ นี่ไง ติดแฟดไปดิ โชว์การ์ดเขียวนี่ โอ้โหแรง มาดิครับ สเต็ปยัส นั่น สเต็ปยัดยังใช้ได้อยู่นะ ทุกคนก็ลองเอาไปใช้ดูนะ สเต็ปยัดของเรา พี่ไม่พอ เฮ้ย แท็บได้ มาดิ สเต็ปยัด สเต็ปยัด ก็ช่วงนี้ re-rank มาอาจจะเจอคนไม่ได้เป็นมากนะครับผม ทุกคนก็ อย่าหาว่าผมตบไก่เลยแล้วกัน เพราะกว่าจะไต่เต้าขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องเจอพวกนี้ก่อน นี่ไงหายไปเลย สองล้านหนึ่ง โอ้โห ยังแรงสะใจอยู่นะสำหรับโกจิต้า เดี๋ยวรอดูว่าหมด buff แล้วมันจะเป็นยังไงนะสำหรับโกจิตาโกจิตู โอเค แล้วก็ช่วงนี้ equip ของไคโอเคนมาด้วยนะครับผม ก็ยังไม่เจอเลยนะสักเกม แล้วก็โอเค เดี๋ยวเจอเกมถัดไป รอดูว่าจะเจอไคโอเคนหรือเปล่า
楽しかったぞ。
มาครับเกมถัดมา ฟิวชั่นอีกแล้ว คือเจอชิว ชิวอะไรล่ะ ฟิวชั่นทุกเกม ช่วงนี้ทุกคนก็โอเค ผมได้ Perfect ไปนิดมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน เพราะว่า ฝนตกนะ ป่วย คนใกล้ตัวผมป่วยกันละนาว ที่บ้านผมว่า ป่วยกันหมดแทบจะ ทุกคนเลยนะ ป่วยกันแบบ โอ้ จนผมเนี่ยก็เกือบจะป่วยด้วยเลยนะครับผม อย่าพึ่งครับ เกมยัสแหลกๆอย่างงี้ยัสชิลดิ อ่ะเรียบร้อยครับผมหายไปก่อนหมายเลขสิบเจ็ด อย่าดื้อครับ อย่าดื้ออย่าซน ปึ๊บ เฮ้ยมีการเกี่ยวเหรอ ว้าว โอเคสวยงามมาก โอ้โหหมัดเดียวคือ หายอ่ะ เมื่อกี้หมัดเดียวคือหาย มาครับโดนลบบัฟไม่เป็นไรชิว อ้าวเฮ้ยมันต่อการ์ดฟ้าไม่ได้เพื่อน โอเค ไม่มี ability แล้วสำหรับ ไอ้นั่นน่ะ โอ้สวยสวยสวยแบบนี้ดิ แบบนี้ แบบนี้เข้าคล่องเข้ามือ เข้ามือเข้าแกร็บมาครับ โชว์โกคูเด็ก โชว์ไปที คือผมบอกเลยนะว่ามันเป็นสาย defense ไทย แล้วก็มาถึงกลางปีแล้วมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร damage มันก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนตอนแรกอะผมว่านะ ความคิดผมมันเป็นแบบนั้น อู้และหายไปเลยครับผมสีเหลือง นี่ผมใส่ม่วงนะ แต่มันเป็นสีม่วงตัวที่เก่งที่สุดในโลกในจักรวาลไง สเต็ปยัดเหมือนเดิมทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไงสเต็ปยัดของเรา <laughs> ผมบอกเลยนะ <laughs> ผมบอกเลยนะสเต็ปยัดของเรานี่มันแบบ คือใช้ได้ทุกสถานการณ์นะผมเล่นใน rank ต่ำๆนะ มันพอเล่นเอาฮาได้ แต่ถ้า rank บนๆนี่ มันไม่สามารถเล่นได้นะไอ้สเต็ปยัดอันนี้เนี่ย ก็ชอบเหมือนกันเล่นสเต็ปยัดเนี่ยแม่งมันจัด ทีมถัดมาที่เราต้องเจอทีมอะไรเอ่ย โอ้โห อะไร timing timing โอ้โห โดนไปหนึ่งที โอ้โห แล้วเขาหลบได้สวยมากเลยครับผมแบบนี้ เออ ผมหลายรอบ ผมพูดหลายรอบแล้วว่าผมเนี่ยจะทำ มาดิ เปลี่ยนเหลืองมาดิ เฮ้ย ไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เพื่อน เอาจริงเหรอ เฮ้ย แบบนี้ โอ้โห เกือบนะ นายเกือบนะ นายเกือบไป ไปเที่ยวสวรรค์แล้วนะเมื่อกี้ เบจิโต้นายอะ เว้ย เปลี่ยนมาแบบนี้โดนดิ โอ้ผมบอกเลยว่า bye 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 สักตัวผมบอกเลย แรงจัด baby ของเราเฮ้ยทำไม step ยัดเหมือนเดิมอุ้ยมือกดไปโดน อ้าวชอหอแล้วชอหอแล้วโอเคได้อยู่ เมื่อกี้เกือบชอหอแล้วชอหอเป็นที่รู้กันนะทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วหลบ Perfect Vanish แบบนี้ได้ปิดจบสวยๆหรือเปล่านะ อย่าออกนะเพื่อน ขอโทขอโทอะไรขอโชว์สักท่าหนึ่งก่อนจบก่อนจาก ได้หรือไม่ ได้หรือไม่เพื่อน โอเคสวยงามมากไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่านะเก็บจบเร็วเก็บอะไรจบเร็วจัด
まだまだ死ねねえな。くぜ。みんなのおかげでオラ勝ったぞ。
มาครับเกมนี้เจอกับทีมอะไรเอ่ยโอเค Fusion Warrior ยัดไง step ยัดของผมมันยังมาต่อเนื่อง step ยัดของผมมันยังมาตลอดมาดิครับต้าน cover change แบบพิเศษนะ ห้าวิหนา ห้าวิแบบพร้อมลั่นหนาโอเค กาเกี่ยวเหรอว่าแล้ว มาดิวะ มาดิวะการเขียวอะมาดิวะไอเบจีโต อย่ามั่วให้มันเยอะไอเบจีโต <laughs> แล้วคืออะไรไปเวคนจีนเฉย มาครับสีเหลืองผมก็ไม่หวั่นแม้วันที่จะถึกแค่ไหนโอเคสวยงามมากไปก่อนเลยหรือเปล่าสำหรับเจ้า เบจิโตสำหรับมาจินบูซากา โอเคสวย แบบนี้พร้อมลุยพร้อมลั่นครับสำหรับ สำหรับโกคูเด็ก จี ที Spirit Bomb ผม ปรับเข้าไปดอกนี้สี่ล้านเก้าโอเคอยู่นะ ตุยตัวแรกเป็น โอ้โหแล้วเขา step อะไรเนี่ยน่ากลัวครับเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะเจอเริ่มเจอคนเป็นแล้วนะ เล่น step ยัดเริ่มไม่ได้แล้วนะหรือว่าได้วะเดี๋ยวลองก่อนลองใช้ให้ดูมาครับ cover change แบบสวยๆฉ่ำๆงามๆ และยัดการ์ดฟ้าเข้าไปที่หน้าเลยไง อุ๊ยเขาฟิวชั่นนะ ฟิวชั่นจิ้มว่ะมาดิ ฟิวชั่นจิ้มหรอเดี๋ยวรู้กัน เฮ้ย เฮ้ยอย่าถอยแบบนั้นดีนะกลัว ปึ๊บ อุ๊ยแล้วเขาได้ Perfect Vanish โอเคผมเปลี่ยนได้สวยไงผมรู้จังหวะจะโคลน มือไม่แต่การ์ดฟ้าดิแล้วก็โดนไงโดนจากการ์ดเขียวการ์ดเขียวใส่มันไม่ได้เพื่อนใจเย็นนะ เนี่ยดูดิ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น Defense Type ทุกคน แบบว่าสายสายป้องกันนะ ไม่ใช่เป็นสายแบบ damage จ๋า แบบเช่นหมัดหรือ Blast อะไรพวกนี้นะครับผม ต้านโคบครับ นี่ไง แล้วโดนผมต้านโคบไง ตุยไหมนอ ตุยไหมนอ เออ คือไม่อยากเปลี่ยน คืออยากชะลอเวลา อ่ะ อย่างน้อยมีตัวหนึ่งต้องต้องตุยอะ โอเค คืออยากชะลอเวลาให้โกคูเด็กเนี่ยลงมาได้นะครับผม จะได้แบบโชว์โกคูเด็กต่อ แต่ว่ามันก็พลังชีวิตเขาก็เหลือเท่านั้นแหละ น่าจะ อ่ะ โอเค เมื่อกี้คือไม่ได้ตั้งใจจะหลบให้ได้ perfect เอาแล้ว แล้วรอบนี้ผมแบบว่าเอาสุดไง แบบหลบสุดอะ หลบสุดอะเพื่อน เข้าใจอะ แล้วปิดด้วยการ์ดฟ้าแบบไม่ต้องปิดไอ้การ์ด Ultimate Act
おめえやるな。楽しかったぞ。
มาครับ และเกมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับวันนี้ของเรานะสำหรับการรีวิวเจ้าโกคูเด็ก Spirit Bomb โกคู จะมาการ์ดเขียวใส่ผมนะมันไม่ได้ มาหน่อยวะ มาหน่อยวะ เปลี่ยนแดงมาหน่อยวะ เปลี่ยนแดงมาหน่อยวะ โอ้โห ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนม่วงว่ะ ยัส ยัสการ์ดฟ้าไงแล้วก็ยัสการ์ดเอ้ยไม่ใช่การ์ดเขียวแล้วค่อยการ์ดฟ้าดิเมื่อกี้พูดอะไรมั่วซั่วแล้ว โอ้โห เฮ้ย full screen เลยโห full screen เลยโหใจเย็นดิ อ่ะแล้ว drop สวยไง แล้วมีต้านโค้งไง นี่ไงโดนดิโดนโดนต้มตุ๋นไปหนึ่งทีดิ โดนต้มตุ๋นไปหนึ่งทีดิ การ์ด blast อย่างเบาเลยโกจิต้าเอ๋ย ถ้าผมหลบได้ผมสามารถ โอเค ไม่ต้องหลบแล้ว full screen ใส่เลย ผมกำลังจะบอกว่าถ้าผมหลบได้เนี่ยผมสามารถ re-gauge หลบได้ด้วยการ์ดฟ้านั่นเองนะ อุ้ยแล้วมีการ์ดเขียว drop อู้ทุกคนแต่ว่าการ์ดเราน่าจะไปแล้วเพราะว่า ability comeback ของเจ้าฟรีเซอร์นี่ไงโอ้โหพลังชีวิตผมไปอะไรขนาดนั้นน่ะแล้วคีไม่ขึ้นได้ยังไง โอ้ my god โอ้ my god เปลี่ยนเหลืองมาเลยครับผม โอ้ โอ้โหและหายไปเลยครับผมสำหรับ น้องเบบี้ของเรา อ่ะแล้วเรียบร้อยหายมาหายกลับไม่มีโกงครับผมมาดิ ต้องแลกกันหน่อยวะเพื่อนมันต้องแลกกันหน่อยวะ มันต้องแลกกันหน่อยวะเพื่อน ความตุยแลกความตุยว่ะเพื่อนมาดิ มาดิวะ เกมนี้เดี๋ยวผมจะเกมท้ายด้วยเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าจบ แอล เอฟ ให้ดูหน่อยนะครับผม แบบสั่งลา โอ๊ะ ว้าวมันไม่ได้เพื่อนสบายดิแบบนี้ได้จบหรือเปล่านะ ได้จบหรือเปล่านะ ฮึบอัตเบต อย่าออกเพื่อนอย่าออก ป๊าบโอเคสวยงามครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมคงฝากเจ้าโกคู Spirit Bomb ไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ลาไปก่อนแล้วบายบุย
みんなのおかげでオラ勝ったぞ。